กดตรงนั้นสิกดตรงนั้นสิโอ้ อ้าวมันรอดไปได้ เล่นด่านต่อไปเอาข้ามไปได้เหรอเลเวลนี้ยังไม่เสร็จเลยโอ้ย โอ้ยข้ามไปเถอะนะ โอเค กดสตาร์ทแล้วนะ เฮ้ยบอสมาแล้ว อย่ากดแรงโอ้ย ตายแล้ว ใคร ตัวในเกมของเรา คิว อะไรอ่ะอะไร มีอะไรเหรอ ฉันได้ยินว่ามีห้างใหม่เปิดด้วย งั้นเหรอ ใช่ ฉันก็อยากจะชวนเธอไปด้วย มีใครพูดว่าห้างเหรอ มีใครพูดว่าห้างเหรอ ฉันเอง ขอไปด้วยได้ไหม ก็เลยนายทำไมนายต้องติดหนวด ฉันคิดว่ามัน ไม่รู้สิฉันชอบมันอะมันนุ่มดี โอเคงั้นไปกันหมดฉันไปด้วย ฉันไปด้วย อ่ะพูดได้ด้วยเหรอ ไม่ เมื่อกี้ที่ตอนที่ฉันเดินมาฉันพูดฉันไปด้วยแทนเจ้านี่ โอเคงั้นเราไปกันหมดเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอุ้ย โอ้ยเหนื่อยจริงๆในห้าง นี่ไง เข้ากันเถอะ ขึ้นลิฟต์กันเถอะ เราจะไปชั้นไหนก่อนดี ชั้น6ละกัน โอเค ชั้น6โอเคลิฟต์เปิดแล้ว ปิดแล้วนะ โอ้ถึงแล้ว แล้วไปร้านไหนดี ไปฟู้ดปาร์คก่อนก็ดีนะ เธอว่าไหน นายว่าไงอ่ะ ดีเหมือนกัน งั้นไปกันเถอะ รอด้วยสิโอ้ย โอเคค่ะ ก็ ไปที่รับอาหารเลยนะคะ โอเคค่ะ โอ้ฟู้ดปาร์คฟู มากี่คนแล้วคะ มา กี่คนอะ1 2 3 4คน4สุนัข1ค่ะ โอเคค่ะ ขอชื่อด้วยนะคะ คิวบิกค่ะ ไปที่เคาน์เตอร์รับอาหารเลยค่ะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ ฉันขอเป็นซุปละกัน ฉันขอเป็นไอติม ฉันขอเป็น ชา ฉันขอเป็นแครอท โอเคค่ะ เท่านี้นะคะ โอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ ตรงนั้นนะคะ 2 นาทีผ่านไป เอาล่ะค่ะ นี่ไอศครีมของคุณนะคะ แล้วก็ นี่ก็ซุปของคุณนะคะ นี่ก็นมที่คุณสั่ง ส่วนนี่ก็เป็นชา กับแก้ว แล้วก็ แครอท ทานให้อร่อยนะคะ กินกันดีกว่า เก็บตังค่ะ โอเคค่ะ อาหารทั้งหมดก็ไอศครีม ซุปชา แล้วก็นม แล้วก็แครอทนะคะ ใช่ค่ะ ทั้งหมด รวมทั้งหมดก็จะเป็น 232 บาทนะคะ โอ้ นี่ค่ะ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ ไปเหอะ โอเค ขอบคุณนะคะ ค่ะ แล้วฉันล่ะ โอ้ เหนื่อยจริง โอเคนะ โอเคค่ะบอส ฉันก็เลยฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะ อะไรนะ เลซี่ถูกไล่ออกแล้วเหรอ โอ้เป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เลซี่ถูกไล่ออกกันเหรอ บายค่ะ อุ๊บหนวดฉันเบี้ยว โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราจะมาซื้อเสื้อผ้าหน่อยนะคะ อ๋อค่ะ เชิญเลือกดูได้ตามใจเลยนะคะ ค่ะ ร้านนี้ชมพูชมพู ในนี้มีอะไรนะ โอ้ โอ้อันนี้ละกัน โอ้ ฉันเอาอัน อุ๊ปส์อันนี้ละกัน จ่ายตังครับ นี่ครับของที่เราจะซื้อ มีอย่างอื่นจะซื้อเพิ่มหรือเปล่าคะ อ๋อกระเป๋านี่ซื้อได้หรือเปล่าคะ หรือต้องแลกคะแนน ซื้อได้ค่ะ งั้นฉันเอากระเป๋าด้วยค่ะ ทั้งหมดรวมเป็น 2,000 บาทนะคะ นี่ครับ รับถุงไหมคะ เอาครับ โอเคค่ะ นี่ค่ะถุงของคุณนะคะ ขอบคุณครับ และนี่ก็กระเป๋าของฉัน ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ โอ้กระเป๋าฉัน โอ้ฉันเสียบไว้ตรง ฉันจะถือมันตรง หางนี่ดีกว่า พอจะมีหนวดปลอมเพิ่มไหมครับ อะไรนะคะ หนวดปลอมนะครับ ฉันแน่ใจว่าร้านเราไม่มีนะคะ โอ้หลุดคุก เอมี่ โอ้ เอาล่ะ นี่เป็นที่สุดท้ายที่เราจะมาแล้วล่ะนะ ซูเปอร์มาร์เก็ต โห โอ้ ฉันเอาวันนี้แล้วกัน ฉันเอา นมดีกว่า
ไม่มีเหรอ
ฉันว่าฉันจะเอานะ ผลไม้นะ แล้วก็น้ำผลไม้อีกอัน จ่ายตังครับ อ๋อเดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ด้วย โอเคค่ะ ทั้งหมดก็จะเป็น 345 บาทนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะของคุณนะคะ พอดีว่าวันนี้ถุงหมดนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ กลับกัน มาสิ กลับกันเถอะ